แล้วเวลาจะปิดแล้วครับพี่
มันจะปิดก็ หมุนซ้ายพี่เข้ากลางเลย
อ๋อแค่หมุนซ้ายทีเดียวแค่นี้คือปิดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ระบบ สปอร์ตสปานะครับ อันนี้คือไฟโชว์สถานะของสามตัว ตัวที่หนึ่งนี่จะเป็นของเครื่องทำน้ำร้อน ตัวที่สองของปั๊มกรอง ตัวที่สามอันนี้คือเครื่องแปลงเกลือ ซึ่งภายใน จะมีเบรกเกอร์ทั้งหมดอยู่สามตัว ไอ้ตัวนี้จะเป็นของทำน้ำร้อน ตัวที่สองของปั๊ม ตัวที่สามเกลือ ก็ เราก็เปิดเบรกเกอร์หนึ่งสองสาม อ่ะ เสร็จละ ตัวปั๊ม ปกติถ้าเกิดเราจะใช้งานปกติ เอ่อ เราจะใช้เป็น auto จะมี timer ตั้งอยู่ข้างในตู้ พอเปิด auto ปุ๊บ มันจะทำงานตาม timer ที่เราตั้งไว้ แต่ถ้าเราจะเปิดโดยที่ไม่สนใจ timer เราก็เปิดมาที่ manual นี้ได้เลย ซึ่ง timer ตัวนี้เดี๋ยว จะมีคู่มือในการตั้งอยู่ข้างใน ว่าจะเปิดกี่โมง จะเปิดกี่โมงปิดกี่โมง ตั้งเป็น auto สามารถที่ตั้งเป็น auto ได้เลยครับ ส่วนประกอบของในบ่อสปา ตัวนี้จะเป็นที่กำลังเปิดน้ำไหลนี่คือน้ำเป็นระบบน้ำเติมที่มาจาก น้ำประปาของบ้านที่มีวาล์วอยู่ข้างหลังบ่อ ตัวที่สอง ตัวนี้จะเป็นที่ เดนน้ำทิ้ง ซึ่งจะมีวาล์วปล่อยน้ำทิ้งอยู่ข้างหลัง ตัวนี้ ส่วนในหัวที่อยู่ข้างผนังหนึ่งหัว สองหัว สามหัว อันนี้จะเป็นหัวสปาครับ ที่มีน้ำออกมาในตอนที่เราเปิดระบบสปา แล้วก็ตัวนี้เป็นตัววาล์วปรับลม ว่าเราต้องการลมขนาดไหนเราใช้วาล์วตัวนี้ ส่วนตัวนี้ ตัวใหญ่ จะเป็นท่อทางดูด ของปั๊ม ที่ ส่วนตัวนี้ จะเป็นทางดูดของปั๊ม ซึ่งเมื่อเวลาเราเปิดปั๊มเสร็จปุ๊บ ปั๊ม จะดูดกลับเข้ามา ดูดก็ออกมานี่ เข้านี่ แล้วก็จะไปผ่านชุดปั๊มกรอง ไปผ่านเครื่องทำคลอรีน แล้วก็ขึ้นไปหาตัวฮีตเตอร์ ที่เราตั้งอุณหภูมิไว้ แล้วก็จะกลับเข้ามาเข้าบ่อ ซึ่งจะมาออก ตามหัวที่อยู่ข้างผนัง ตอนนี้ลอง run test ระบบดู ซึ่ง เครื่อง ทำคลอรีนจากเกลือ Alarm อี ห้า ซึ่งไปเปิดดูในคู่มือนะครับว่า Alarm อี ห้า คือ อันเนี้ย น้ำที่เราเติมใหม่เข้าไปในบ่อ มันเป็นน้ำประปา โดยตรงมาจากบ้าน เพราะฉะนั้นในน้ำอ่ะมันยังไม่มีเกลือ ซึ่งปกติน้ำในเออเกลือในน้ำเนี่ย ต้องมีระดับอยู่ สามพันห้าร้อย พี พี เอ็ม เครื่องแปลงเกลือก็เลยไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เปิดระบบเต็ม เราจะมาตั้ง เครื่องทำน้ำร้อนกันนะครับ ซึ่งเครื่องทำน้ำร้อนมันจะมีสวิตช์อยู่นี่หนึ่งตัว ให้เราเปิด on ค้างไว้เลย มันจะเหมือนเครื่องทำน้ำร้อนปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นจะเป็นดิจิตอล สมมุติว่าเราต้องการอุณหภูมิอยู่ประมาณ สามสิบแปด องศา อ่ะ แล้วก็กดบวกลบตามตามที่เราต้องการ แล้วเราก็ปล่อยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเครื่องมันจะทำงานไปเรื่อยๆเลยครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็น คลอริน ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่อง ทำคลอริน ให้เราเปิดเครื่องทิ้งไว้เลย เราสามารถที่จะเลือกเอ่อ ปรับค่าคลอรีนที่เราต้องการ ในปริมาณที่เราใช้ได้ ถ้าเกิดคลอรีนที่เราเปิดไปแปดชั่วโมงแล้วยังไม่พอ มันก็ เติม เราค่อยมาบวกเพิ่มเอา ตัวนี้เป็นเครื่อง ผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ มันซึ่งมันจะดูดน้ำจากในบ่อออกมา แล้วมาเช็ค ค่าเกลือเสร็จปุ๊บมันก็จะผลิตคลอรีน ถ้าเกิดคลอรีนเราไม่พอ เราก็สามารถที่จะเพิ่ม ปริมาณในการผลิตได้